สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยหน่อย Channel จ้า มื้อนี้น้อยหน่อยก็ได้ไปตลาดหนองบัวเนาะจ้าไปซื้อของใช้ให้แม่นำไปซื้อของใช้ส่วนตัวเจ้าของนำก็เลยไปเลาะเบิ่งตลาดแลง ก็เลยได้แนวมากินเนาะจ้า เดี๋ยวไปติดตามมาเลยจ้าว่าแม่นอีหยังจ้า นี่จ้าแนวได้มากินไปตลาดเนาะ ก็ได้ไข่มดแดง ได้หน่อไม้ แล้วก็ได้ผักหวาน ผักหวาน แล้วก็ได้บวบ เดี๋ยวสิมาแกงใส่กันเนาะจ้าเนาะสิแกง แล้วสิไปต้มหน่อไม้ซะก่อนเนาะจ้าต้มเอาความขมมันออกก่อน แล้วสิแกงให้เบิ่งเนาะ จ้าพี่น้อง ดังไฟแล้วก็ค้างน้ำร้อนไว้เลยจ้ะ ต้มน้ำไว้เลย ระหว่างที่เราท่าให้น้ำมันร้อนน่ะเราก็มาทุบหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ ทุบแล้วก็ซอยจั่งซี้จ้ะ ซอย ทุบออก ถ้าบางคนเพิ่นเพิ่นบ่ทุบเอาเพิ่นก็สิฝานเอาจ้ะแต่ว่าหนูสิทุบเอานะ ทุบจั่งซี้ล่ะจ้ะทุบ ทุบไปจนกว่าสิเบิด ทุบ ทุบกูอั่น ทุบไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ จนว่าเบิดนั่นล่ะ เราทุบแล้วเราก็มาอั่น ตัวนี้มันแก่เราก็บ่เอาเด้อจ้ะตัดออกเลย ทุบแล้วเราก็มาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนจั่งซี้จ้ะ ใส่ แล้วก็ต้ม หน่อน้อยน้อยเราก็ทุบเอาเลย ถ้าหน่อใหญ่จั่งซี้ทุบบ่ได้ก็ มันก็ได้แต่ว่ามันแก่บ่แก่ แก่เราก็ตัด ตัดตรงข้อตรงนี้มันออกมันแก่ ถ้าหน่อใหญ่จั่งซี้มันทุบบ่ได้ เราก็มาผ่าจั่งซี้ก่อน ผ่าจั่งซี้เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ทุบจั่งซี้เลย ผ่ากลาง มันจั่งค่อยอั่นทุบง่ายคันเราทุบเป็น เป็นหน่อเลยมันสิทุบยากแหน่จ้ะ ตัดออก ทุบแก่มันจั่งค่อยแซ่บเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ ว่าสิไปหาเห็ดมาแกงใส่อยู่พี่น้อง ต้มไว้ แล้วก็หาเห็ดมาแกงใส่ ใส่เห็ดใส่ผักอีตูใส่ผักขา ใส่บวบใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวานเนาะครบสูตรเลยจังแซ่บ แกงทั้งเทียบ่ต้องแพงเครื่องจ้ะแกงกินเอง เอาแบบแซ่บๆนัวๆไปเลยถึงใจไปเลยเนาะ แค่ตัดออกแค่มัน แล้วก็แค่ก็ตัดออกเด้อพี่น้องเด้อ มันยำบ่ได้เด้ข้าเขียวเด้ นี่นาแรงหน่อไม้ก็บ่ทันออกเนาะตามธรรมชาติเฮาหน่อไม้ธรรมชาติเนาะมันก็บ่ทันมีเนาะ มันก็มีแต่ยามอยู่นำตลาดหน่อไม้ไผเลี้ยงหน่อไม้เพิ่นเพิ่นปลูกเพิ่นรดน้ำอะนะ แล้วจักหน่อยออกมาก็บ่อึดดอกคนมันโตมาก็หาเก็บหน่อเพกหน่อหยังมาแกง มาโจด จ้าพอน้ำเดือดแบบนี้แล้วก็เอาหน่อไม้ลงเลยจ้ะ เอาหน่อไม้ลงไปเลย ต้มให้มันจืดเลยจ้ะจังค่อยมายองน้ำยานางแกงเนาะ แต่พี่น้องก็เริ่มจืดแล้วเนาะ เริ่มจืดแล้วบัดนี้ก็สิไป เอาออกจากหม้อแล้วก็สิไว้ถ้าแกงจ้ะ จ้าพี่น้องเดี๋ยวเนยหน่อยสิเก็บลูกโดดก่อนเนาะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ เก็บลูกโดดจักข้าวก่อน แกงโอ้ยงามๆพี่น้องบักพริกแม่เราปลูกไว้อันนี้บักพริกกัน ของอัน แม่หมู่เด้อจ้าเพิ่นปลูกไว้อยู่เรือนเพิ่นอันนี้เนยน้อยเอาอัน เอาอันหน่อไม้มาแกงอยู่บ้านหมู่เด้อจ้าบ่ได้แกงอยู่บ้านเจ้าของที่ต้มไว้นั่นล่ะเอามาแกงอยู่บ้านหมู่ เพราะว่าอั่น หมู่ว่ากินข้าวแล้วสิพาไปอั่น ตลาดนัดว่าซั่นว่าก็เลยเอามาแกงบ้านหมู่ซะก่อน แล้วแม่เลาหานั่นหานี่ช่วยดีดีเลาสิหิวข้าวที่ใดบุเลาหานั่นหานี่ช่วย <laughs> ท่าโดนหลาย แต่ก็ได้หลายแล้วเนาะ หมอลำบ่ทันได้กินข้าว หมอลำบ่ได้กินข้าวว่าซั่น จ้ะกำลังกำลังเฮ็ดเครื่องกำลังสิฝานบักบวบเนาะ อันพอดีเทยานางกับอัน หน่อไม้ใส่หม้อแล้ว แม่เลาหิวข้าวที่ใดบุฟ้าวนำแม่ แม่นอยู่แม่ซื้อปุกมาใส่ คันคันนี่จ้ะฝานเตรียมไว้เดี๋ยว ผักคาบักพี่ยังร่วมกันเลยนะนี่เดี๋ยวล้างซะก่อนจะค่อยใส่หม้อเด้อ นี่จ้าแล้วก็เอาเอาเห็ดเอาเห็ดนี่ใส่น้ำเนาะไปหาเห็ดหูหนูมื้อเช้าบ่มีแม่จ้าก็เลยเอาเห็ดนี่ล่ะมาแทนใส่จักหน่อย นี่จ้าพ่อพ่อหม้อเดือดแล้วก็ เอา ผักบวบใส่เลยจ้ะ ใส่เลย เอาย่างใส่
หาผู้ขี่กูบ่ตุกนะเอาติ บวงนี่เห็นบ่มันตกตะกอนมันใส่ติ่งดิ่ง
เออ พี่น้องแต่แซ่บแต่แซ่บเด้อ
โอ้ย
ไข่มดแดงใส่
เอาน้ำตาลผงชูรสมา
เรียบร้อยแล้วปรุงก็แล้ว
เอาน้ำตาลมาเนี่ย
น้ำลงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่ม มึงอย่าเพิ่ม เฮ็ดบ่อนสูง มีแกงหน่อไม้บ่ใส่ตะไคร้ติ
ใส่แล้วทิ้งลงไปแล้ว
เนมบอกปล่อยให้น้ำ เนี่ยน้ำอย่าน่าตกตะกอน
ก็โทรมาถามข่อยตัวข่อยลงในกลุ่มเลยเดี๋ยวข่อยนั่งอยู่ในกลุ่ม
โอ้แซ่บ
เรื่องหยัง
แซ่บบ่ใหญ่ อร่อยมาก
แซ่บแล้วเอาพริกมาใส่สิไม่ใส่ มันมีแสบหมูแสบตาบ่
ก็ล้างมือตัวเนาะ
หลายคนในเด้อแม่ครัวสามคน <laughs> แกงหน่อไม้
อ๋อ ไปเก็บผักขามาใส่ไหม เออ
เออฮ่อ
บ่แซ่บให้เตะบัดแต่ว่าคันในกูแจกก็ที่เรียกแซ่บกว่านี้
เอาเอาแซ่บพอดีอย่าแซ่บหลายสิให้
สิได้ถามหาคนเคียงเลย
ระเบียดิ
ยามจะ
บ่ลงมาปิดบ่ลงมาปิดเดี๋ยวมาเขาก็ปิดแก๊สเลย
เออไปเกลียดละ
บางหวานมันไม่แนวเก็บโดดนะ มันสี
ผักผักหวานสุกเอาขึ้นได้เลยจ้ะ
ตาย สีสีตายเออ ปิดเลยหมดร่มวัน
เออ เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันเด้อพี่น้องเด้อ
จากสั้นออกไปพุ่นออกไป
ไผอีนี่ติ ผู้ใด
อืมแต่สวยแต่ว่า
พี่น้อง
แบบอู้สีงามๆพี่น้องเอ้ย
บ่มื้อนั้นน่ะมื้อที่เจ้าไปกินไก่ย่าง
โอ้ย
เดี๋ยวหาผักเขากันนะจ๊ะเด้อ
นะไปนั่งกินเหล้า
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับแกงหน่อไม้เด้อ จ้ะจะแซ่บนัวไข่มดแดง หลายแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ครับ จ้าก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะบัดนี้ก็สิกลับบ้านแล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า